ครับภาวนาไว้
ตรงๆปืดข้างหน้าเขาไม่เอาออกอยู่แล้ว
ไว้ใจอาจารย์อ้อนกี่เปอร์เซ็นต์นี่
ไว้ครับ
ไว้ใจกี่เปอร์เซ็นต์
30 100นึงก็ว่าไป ดูนะครับ อันนี้ข้างหน้าเขาไม่เอาออกนะครับเขาบอกแล้ว
ข้างหน้าไม่ออกนะ
ข้างหน้าไม่เอาออกเราทำงี้ปืด
สยองเลยนะครับกลัวหน้าจะหาย
ทีนี้มาดูหัวที่สองครับสงสัยหัวไอ้หมอนั่น
เอาหัวที่สองอ่ะ จุดจวด
จุดจวดเหมือนกัน
จุดจวดอันนี้ออกนิดนึงใช่ไหม
ออกนิดเดียวครับ
นิดเดียวนะเดี๋ยวแต่งหน้า
ข้างหน้าออกนิดเดียวปึ๊บ นี่ดูนะครับสองหัว
ถามจริงอ่ะนี่ใช่คู่แฝดอินจันไหมเนี่ย
ถามมันเอาใช่ไหมนาย
ใช่คู่แฝดอินจันไหมตัวติดกันอะไรเงี้ยเวลาตัดผมจะต้องตัดด้วยกัน
ไม่ใช่ออก บอกเขาไอ้นายออกก่อนไอ้หมอนี่กี่เดือน ปีหนึ่งเท่าไหร่มึงเป็นพี่ไอ้นี่กี่ปี
เป็นพี่กี่ปี2 ปีเนาะ ได้ไหมประมาณ หรือไม่รู้2 ปี
ครับทีนี้มาดูฝั่งนี้ครับ
มันเป็นน้องชาย ดูฝั่งนี้จวดจวด
เอาฝั่งนี้เอาก็จวด
ใช้เบอร์นี้นะ
ครับ
วนเลยนะไอ้ตรงนี้จะวนตรงนี้เลย
วนมานี่ครับ
วนไปเนี้ย
แล้วมาดูข้างหลังจับให้ด้วย
จะวนนะ
ปึ๊บวนมาถึงข้างหลังก็ไถนี่แล้วก็วนมาดูข้างนี้
วน ครับ
ตัดทีเดียวสองหัวเนี่ยไม่มีหรอกครับผมนี่แหละทำครับ ไม่บาป
ถ้าไม่ใช่บ้าจริงคงทำไม่ทำกันแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งครับ
ก็ไม่ว่ากันนะใครจะว่าไงก็ไม่ว่ากันนะครับ
เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่ง
นี่ลองดู เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งแล้วนะครับผม
มาดูข้างนี้ดูเฉพาะข้างนี้ปื
ดูเฉพาะครั้งนี้นะครับ
ด ปืดไถอยู่ในแนวสำนี้นะ
ครับเอาแนวนี้เลย
ครับปึ๊บเบอร์หนึ่ง
ครับ
เบอร์หนึ่งเห็นไหมครับ
ครับ
ด้านหลังก็เช่นเดียวกัน
ครับ
ฝั่งนี้ที่นี่มาดูหัวนี้อ๋อ
เอาหัวนี้หัวนี้
ก็เบอร์หนึ่งเหมือนกัน
เบอร์หนึ่งเหมือนกัน
ดูนะครับปึ๊บ
ตอนนี้3 นาทีแล้วนะครับโอ้โหเร็วมากเลยครับ
3 นาทีแล้วปึ๊บ
2 หัวนะครับ3
ปึ๊บ
นาทีแล้ว
ปึ๊บ ปึ๊บทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์ศูนย์ ดูนะครับ สรุปดูนะครับวิธีตัด
ทีนี้ก็เบอร์0ใช่ไหม
เบอร์ศูนย์ตัดขึ้นมา
อาจารย์
ตัดขึ้นมาฝั่งซ้าย ปึ๊บ เพื่อให้มันเสร็จเร็วเนาะครับเนาะ
ความเร็วเนาะ
ความเร็วนะดูนะครับเบอร์ศูนย์
โอเคเลยครับเบอร์0นะ3 นาที26
ครับ 3 นาที 26มาดูฝั่งนี้ครับ
ครับ ดูฝั่งโน้น
เอาตัดทีเดียวสองหัวมันต้องตัดแบบ
จะให้เป็นแบบขุนช้างขุนแผนหรือเปล่านี่อ๋อ
แล้วแต่จะเป็นครับ
รูปหล่อ เดี๋ยวจะเป็น
ดูนะครับดูนะครับ
โอเคเลยได้เลยครับนี่ได้เลย
ได้เลยครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ
ได้เนาะ ได้
ครับ
เยี่ยมมาก
ครับ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ ให้อาจารย์อ้อนกี่เปอร์เซ็นต์
สัมภาษณ์ กองเชียร์
100% โอเคเลยเยี่ยมเลย
แม่แสดงว่าหุ่นฝันไม่ดีเมื่อคืนนี้ หุ่นฝันไม่ดี
ตัดทีเดียว2 คนเลยครับนี่เป็นเหมือนคู่แฝดอินจันนะเพราะจริงๆแล้วคู่แฝดสยามเขาเรียกแฝดสยาม
ตัดทีเดียวสองคนครับ ครับเนี่ย คู่แฝดสยามครับนี่ครับอันนี้ก็
ทั่วโลกก็จะตั้งเป็นแฝดสยามเพราะว่าเขา
ครับ
คู่แฝดอินจันเป็นคู่แฝดคู่แรกของโลกนะครับผม
คู่แฝดของสยามของโลกนะครับ
แฝดสยามเวลาจะตัดผมก็จะตัดด้วยกันแบบนี้แหละครับ
ครับนี่ครับ
ตัดด้วยกันแบบนี้
เราแยกกันไม่ได้
มีเมียเวลามีเมียก็ต้องไปนอนกับเมียคน
ครับ
ละวัน
ทีนี้มาดูฝั่งนี้นะครับ
ดูฝั่งนี้ดู
จะได้ตัดพร้อมๆกันดูนะครับ
ครับ
ปืตัดทีเดียวสองหัวมีผมนี่แหละครับพาเขาทำเพราะมันแขกรอมากเหลือเกินดูสิครับลองหันไปดูสิหันไปดูแขกว่ารอเยอะไหม
เยอะมากเลยครับ เยอะมากเลยครับไหนแขกอยู่ไหน
เยอะจริงๆต้องตัดทีเดียวสองหัวนั่นครับนั่งรอเต็มเลย
ไหนแขกเป็นแขกมั้ง โอ้เต็มเลยครับนู่นครับนู่นอีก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 
ครับเอาหันมาดูต่อ เอาหันมาเข้าเรื่องนี่
เอาเข้าเรื่องวิ่งหลบไปอีกคนนึงครับวิ่งหลบ
วิ่งลงไปอีกคนนึงครับ
กลัวโจทย์เห็น มีโจทย์ใช่ไหมครับ
นี่เห็นไหมครับพอตัดข้างหลังมาเสร็จปื๊ดเห็นไหมครับ เห็นไหม ปื๊ดทรงนักเรียนไม่สั้นไม่ยาวนะดูนะนี่
อ๋อโอ้ยอาจารย์อ้อนเสร็จเลยนะโอ้โหแน่นอนเลย
ปื๊ดนี่ตัดทีนี่ เสร็จเลยสิครับเสร็จเลยครับแน่นอนครับนี่
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ปึ๊บนี่เห็นไหมครับ
ครับ
เห็นไหมครับปื๊ด
โอ้โห โอ้โหอาจารย์อ้อนสุดยอดมากเลยหัวนี้จบแล้วนะครับหัวนี้จบแล้วครับโอเคเลยสุดยอดเลย
ปื๊ด ปึ๊บนี่ ครับเสร็จแล้วครับหัวหนึ่งครับ ทีนี้หัวที่สองต่อครับ
หัวที่สองต่อเลยครับนี่หัวที่สอง ครับ วนเลยวนเลยเสร็จแล้วคนนี้เสร็จแล้ว
วนเลยครับวนเลยครับ ปึ๊บ
เหลือแต่การแต่งนะครับ
ปึ๊บแต่งนิดหน่อย
มันก็แต่งนิดหน่อยนะครับใช้ความรวดเร็วอาจารย์อ้อน
นี่ครับ ปึ๊บ
สองหัวในครั้งเดียวนะครับ
สองหัวนี่ครั้งเดียวใช้เวลาไม่นานครับ
ผมไม่รู้ว่าใครเคยทำไหมแต่ผมเช็คเลยยังไม่เห็นมีอะครับ
ครับนี่ดูนะครับ
ก็ไม่ว่ากันนะครับ
ครับ
ผมจะขอว่า
อาจารย์อ้อน
อาจารย์อ้อนเป็นคนแรกของประเทศไทยกันแล้วกัน
เป็นคนแรกของประเทศไทยตัดทีเดียวสองหัวเพราะคนรอเยอะ
คนรอเยอะจัดให้เสร็จเลย
ครับจัดให้เสร็จเลยครับนี่ดูนะครับ
โอเคจัดให้เสร็จไปเลย
ปึ๊บ เห็นไหมครับนี่
ครับ
ดูนะครับดูไม่ต้องถ่ายไม่ต้
จบเลยครับจบเลยจบเลยจบเลยไม่พักครับจบเลยครับ
องพัก จบเลยครับนี่ดูนะครับ จบเลยเห็นไหมครับนี่
ไม่มีการพัก
ไม่มีการพักครับเสร็จแล้วครับนี่
ครับ
เห็นไหมครับ
เยี่ยมเลยเสร็จเลย
คนนี้เขาเอาข้างหน้าไว้ยาวคนนี้เอาข้างหน้าไว้ยาวแค่นั้นเอง
ครับทีนี้ก็ตกแต่งอาจารย์อ้อนตกแต่งครับ
ถือว่าเสร็จแล้วครับ
ครับ
ทำไม่ได้เราก็ไม่รับความสามารถหรอก
ครับ ก็ลองดูนะครับผมลองดูลองดูนี่ครับ
ครับ วิธีแต่งนี่
วิธีแต่ง
มาดูคนนี้
จัดไปแต่งคนนี้
วันนี้นิดนึง
อีกนิดนึงก็จบ
ดูนะ
คนนี้จบแล้วจบแล้ว
มาดูคนนี้นี่
ดูคนนี้
เดี๋ยวเอียงขึ้นเงยขึ้น
ครับแฝดสยามนะครับนี่พี่น้องกันนะครับแฝดสยาม
แฝดสยาม
ตัดในครั้งเดียวเลยครับ
ทีเดียวสองหัวเลย
เอาคลิปนี้ไปดูกันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะลงให้เลย
เข้าดูเลยครับเข้าดูเลย
เข้าดูเลยนะครับอาจารย์อ้อนกันนะ
ทรงนักเรียนมาตรฐานเงยหน้าขึ้นเดี๋ยว ดูตรงไหนไม่ดีแล้วตาออนจะดูให้
ไปดูอันไหนไม่ดี
ตรงนี้อีกนิดนึง
โอ้ตัดยาวด้วยเลยนะอาจารย์อ้อนสุดยอดมากเลย
ครับ ได้ยาวได้ครับไม่มีปัญหาครับเพราะว่าผมทรงนี้ผมอยากให้คนทำเร็วๆคล่องๆสบายแล้วจะเก่งเลยครับ
เพราะว่า บางที่อ่ะ
อ๋อ
ลูกค้าเยอะเหลือเกินเนาะ
ครับอ้าวตอนนี้
เดี๋ยวต่อไปงวดหน้าอาจารย์อ้อนจะเป็น 3เลย
เดี๋ยวมามีดโกนครับ
จะเป็น3เลยเนาะ
นี่
แนะนำของดี
ของดีคือ
ของดี
หนึ่ง ใบมีดโกน Gillette London Bridge แบรนด์จากอเมริกากล่องสีส้ม100 ใบราคา130 ถึง 150 บาทหาซื้อได้ตามท้องตลาดร้านขายตัดผมอุปกรณ์ทุกชนิด
โทษ
โฟมก็เช่นเดียวกัน
และมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่าง
มีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างครับ
สั่งซื้อได้เลยลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวดูวิธีการ
ครับ อาจารย์นอนจัดไป
ครับ นี่ครับกันทีเดียวสองหัวเลยครับ คือตามแนวตีนผมก็พอไม่ต้องเอาเหลี่ยมเอาโค้งอะไรนะครับ
ครับ ผมบอกแล้วว่าเท้าผมอาจารย์อ้อนนี่ไม่สุภาพเลย
เอา ขอโทษครับขอโทษ
ใช่ไหมครับ
ภาษาพี่ไม้ภาษาพี่ไม้
นักเรียนเท้ากับตีนอันไหนมันสุภาพกว่ากันถามจริง
เท้า
เท้ามันจะสุภาพกว่า
แต่ถ้าเท้าเธอก็แสดงว่า เท้าหัวไหล่ลุกขึ้น
ครับ
นี่เห็นไหมครับดูกันปุ๊บ
การโกน
มาดูข้างหลังครับ
ของเด็กนักเรียนก็
ดูข้างหลังก็กันขนอ่อนธรรมดา
กันให้ขนอ่อนออกแค่นั้นเองนะครับผม
นี่เห็นไหมครับ
โอเคเลย
ส่วนไหนที่ไม่ดีเดี๋ยวผมจะเก็บซ้ำให้อีกทีนึงครับเสร็จแล้วครับนี่ครับสรุปครับ
นี่ครับ อันนี้อาจารย์อ้อนก็โกน
มา ครับโกนเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์อ้อนมายืนหน่อยครับ
ครับขอยืนถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ขอยืนถ่ายรูปหน่อยครับ
ขอยืนถ่ายรูปหน่อยครับ
อันนี้โชว์หน่อย ด้านบนโอ้สุดยอดมากเลยครับอาจารย์อ้อนกันงาสุดยอดมากขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาแล้วขอบคุณมากครับนายแบบ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี